จุกรู import เฉยเลยน้องๆแล้วมีคนออกเกมหนึ่งคนด้วย import อย่างนี้ก็เติมเฟี้ยวเลย ผมก็ยังไม่ไปนะครับรอให้คนเข้าไปกันก่อนนะครับก็นะ เฮ้ยสีดำ ตารางมีหรือเปล่าวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีเหลืองสีเหลือง สีเหลืองขึ้นบนวะ ตามสีเหลืองไปนะครับตามสีเหลืองไปนะครับ มีใครบ้างวะ ตามสีเหลืองไป ยัง <laughs> เฮ้ยสีเหลืองมันรู้ เฮ้ยสีแดงตาย เฮ้ย สีแดงโอ้โหเก็บสองเฮ้ยสีส้มมึงโหดเกินไปละเก็บสองคนยังไง แวร์วู ที่ไหนอย่างไรแล้วมีคนออกเกม ไม่รู้ว่า skip ไปก่อน ตามเกมครับ ผมขอเขียนอนุญาตเขียนสคริปต์นะครับ ตามเกมตามเกม orange นะ เฮ้ยเหมือนมันรู้นะ orange อะ skip เลย skip เลยเพื่อน skip เชียร์ผมดิ เขาบอกว่าเขาเจอที่ห้องอะไรอะ electric นะหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เพื่อนเราบอกให้ skip ไง skip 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 ดีครับ เอ้าสีฟ้าออกเกม yellow เป็นคนดี เฮ้ยมีการบอกกันด้วยเว้ย มีคนสงสัยสีน้ำตาล <laughs> เขาเริ่มปั่นกันเองแล้ว โหวตอีกคนนึงไอ้ส้มมึงโหวตดิ เฮ้ยสีส้มกูบินได้เลยสีส้มกูบินแน่เลย ไม่นะเพื่อน ไม่นะเพื่อน เอ้ยไม่มีเต็มนี้ไม่มียังไม่เจอ ยังเนียนอยู่ ตรงนี้น่าจะมีนะสักคนหนึ่งหรือเปล่า ไม่มีโล่ง เฮ้ยยังไง สีเขียวสีเขียวนายนายนาย เอ้ยดีนะโอ้โหเมื่อกี้ตกใจนึกว่าสีอื่นมาเห็น เนียนกิฟเลยโอ้โห เฮ้ยสีเหลืองนาย ชนะครับ เอ้ย Impostor อีกแล้วอ่ะของโหดเกิน Impostor สองตาติดนะครับซึ่งว่าถือเป็นเกมที่ดีมากๆเลย นะเปิดหัวได้สวยของคลิปแรกสำหรับช่องบังวา คลิปแรกในการเล่นเกม Among Us โหเป็น Impostor ถือว่าโคตรดีมาเราจะลงไปหาสีเอ้ยสีน้ำเงินอยู่นี่วะ เอ้ยไป3คนนี่แหละดีสุด ผมจะไม่ฆ่าสีน้ำเงินนะครับผมจะเนียนๆไว้ก่อนนะ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเอ้ยรับเป็นเพื่อนกันเอ้ยสีเอ้ยสีไหน แทงแม่งเลย สีขาวอย่าตามมาสีขาวหลอกเกมเฉยเลย เฮ้ย ไว้สีขาวมีคนบอกสีขาว เฮ้ย skip เลื่อน เฮ้ยผมไม่เขียนแล้วกันผมไม่เขียนผมขอ skip นะ คนสีขาว2คน ตัวหรือว่าโอ้สีขาวเรียบร้อย ไม่นะสีขาว เอื้อจบแล้วเหลือผมคนเดียว ตรงนี้ไม่มีใครมานะครับถือว่าโล่ง ไป สีเหลือง นายซ่อมไฟหน่อยดิ เออ สีเหลือง ไง สีเหลืองตายฝีมือผมเองแหละ <laughs> Orange สีส้มเอ้ยสีส้มหรือเปล่า orange orange เอาแล้ว ขอเขียนหน่อย orange ไปโหวตสีส้มไป ถือว่าเป็นการยุแยงตะแคงรั่วให้คนภายในเกมเนี่ยสร้างความปั่นป่วนแล้วโหวต3คน ยังไง บินดิ บินแล้ว <laughs> ไม่ใช่ ผมเองครับทุกคน สี่คนเราเอาไงดีเนี่ย อ่ะ ทุกคนจะยืนกันตรงนี้เลยใช่ไหม ผมก็กลัวเหมือนกัน <laughs> ผมกลัว เฮ้ยไฟดับเอ้าชิบหายผมขอซื้อใจผมขอซื้อใจผมจะไปทางนี้ เอามาตามมาตามมาเพื่อนตามมา เออสีดำไปก่อน ไหนวะ ซื้อใจซื้อใจสีดำสีดำตามมาสี โอ้โหแพ้เฉยเลยเออเกินไม่ทัน